นี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เคยอยู่ในกรุวัดราชบูรณะจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเราสามารถทวงคืนจากการโจรกรรมมาได้เป็นเพียงส่วนน้อยมากๆเท่านั้น
ตอนที่ผู้ร้ายเปิดเนี่ยห้องเล็กนิดเดียวเองแล้วทีนี้เนี่ยเขาได้ของไปอุปกรณ์ในการที่เขางัดแงะเนี่ยมันตก แล้วก็พื้นมันมีเสียงก้องเขาก็เดาว่ามันน่าจะมีห้องกรุอีก
อีกห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะดังนั้นผู้ร้ายทำไงที่เห็นชิ้นกลมๆเนี่ยโหคำให้การน่าสลดมากเลยเพราะว่าผู้ร้ายบอกว่าแบ่งไม่ลงตัวเลยหักแบ่ง
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Koon O'clock สัปดาห์นี้นะครับยังอยู่ต่อกันยาวๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับร่วมเฉลิมฉลองเดือนมิถุนายนนะครับเดือนแห่งความหลากหลายที่ไม่ได้จำกัดแต่เฉพาะนิยามเรื่องของเพศหลากหลายเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงความเท่าเทียมและความเสมอภาคของทุกคนด้วยครับจังหวัดนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายมากๆให้คนพิการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ใช้รถเข็นเนี่ย
ค่ะ
มาเที่ยวชมกันได้แบบไม่มีอุปสรรคเลยนะครับและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาครับรวบรวมเครื่องทองนะครับที่ขุดพบจากกรุวัดต่างๆนะครับ
อ่า ค่ะ
อี พี ที่แล้วเราไปที่วัดราชบูรณะกรุเครื่องทองวัดราชบูรณะใหญ่ที่สุดรวมถึงวัดอื่นๆที่น่าสนใจรวมอยู่ที่นี่ครับที่อาคารเครื่องทองครับและนี่ครับอยู่กับฟ้าครับนักกีฬาวีลแชร์ทีมชาติเคอร์ลิงคนพิการไทย เย้นะครับและท่านหนึ่งนะครับฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้า
สวัสดีคะ
เฮ้เอ๊ะมันหายไป่คนหนึ่งป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใครอ่ะ
พี่บุญรอด
พี่บุญรอดปะคะ
บุญรอดอยู่ไหนบุญรอดเฮ้ย
เฮ้ย
พี่บุญรอด
มาแล้วครับพี่ต้นโคน
โอ้โห
พี่สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนใช่ไหม
ไม่เดือนเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย เลยบับเลย
เอาล่ะบุญรอดมาพร้อมแล้วนะครับ
ไปกันเลยคร
ไปกันเลยครั
บั
บ เป็นไงบ้างฮะวีลแชร์
สบายมากเลยค่ะ
สบายมากเลย
คือทางลงลาดเบอร์ลดเบอร์
ใช่แล้วก็ไม่ชันเกินไป
ทางลงเรียบ
เออไม่ชันอ่ะ
นะแบบทรงตัวได้
เออเพราะว่าบางที่เห็นเขาบอกว่ามีทางสำหรับวีลแชร์แต่เอาจริงๆก็คือหน้าทิ่ม
ชันมาก
วีลแชร์ที่สามารถทำให้พิการซ้ำซ้อนได้บางที่แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบพอดีพอดี
ทางลาดสี่สิบห้าองศาก็มี ขึ้นไม่ได้เลย
สี่สิบห้าองศา
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้งงมากเลยอ่ะ
งงมากค่ะว่ามีเพื่ออะไร
งงมาก
มาแล้วค่ะทุกคน
เย็นมากสบายมาก
มาแล้วค่ะทุกคน
ตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าอาคารเครื่องทองอยุธยานะครับของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับพันธารักษ์นะครับที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้สวัสดีพี่วลีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะผู้สังเกตเห็นว่าที่เนี่ยมีเก้าอี้โป๊ยเซียนด้วย
โอ้โห
อ้าวจริงด้วย
ใช
น่าเห็นไหม
่
จริงด้วย
มีหลายตัวเลย
ใช่ เป็นลายเดียวกันกับที่วัดราชบูรณะเลย
ใช
ค่ะ
นะยังจำได้ไหมมันคือลาย
่
จำได้
ของ
ของเครื่อง
ช้าง
ช้างพระคชาธารนั่นเองซึ่งของจริงอยู่ข้างใน
ทอง ใช่ค่ะ
อยู่ข้างบนค่ะใช่ค่ะ
แล้วใช่ไหมครับพี่วลี
แรง
หนูจะได้เห็นแล้วใช่
ครับผม
มาก
ไหม
จะได้เห็นแล้ว
เออเลิศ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 
ว้าดีใจ
งั้นเดี๋ยวตามพี่วลีไปเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
นั่นไง
ผมไป ครับ
ไปค่ะ
โอเคเป็นไงคะสะดวกสบายไหม
สะดวกสบายมากเลยค่ะ
สะดวกสบายมากเลยค่ะมีลิฟต์มีอะไรด้วย
ค่ะเชิญเลยค่ะ
มีลิฟต์พร้อม
โอ๊ย ไม่ต้องขึ้นมาลงบันไดนะคุณพี่เนาะ
ต้องไม่ต้องค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในส่วนของนิทรรศการแล้วนะครับโบราณวัตถุที่เราเจอนะครับจากกรุวัดราชบูรณะตอนนี้อยู่ตรงหน้าเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ชิ้นแรกก็คือพระแสงขันชัยศรีนี่เลยก็คืออันนี้ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธ
ไม่ได้ใช้
ค่ะ
จริงๆ
เป็นอาวุธค่ะเป็นสัญลักษณ์แทนพระมหากษัตริย์เพราะว่าอยู่ใน
อ่า
อ๋อ
หมวดของเครื่องราชกกุธภัณฑ์
คืออะไร
ก็คือเครื่องทองต่างๆที่เราเห็นเนี่ยครับพี่วลีไม่ได้ว่าใช้สอยตามรูปลักษณ์ของมันจริงๆแต่เป็นเครื่องอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะห้องนี้เป็นห้องที่เราเน้นเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ดังนั้นจุดเริ่มต้นในการเปิดห้องก็คือพระแสงขันชัยศรี
อืม
ค่ะ
ค่ะยังมีหมวดอื่นอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องราชิวโภคเครื่องราชกกุธภัณฑ์รวมถึงเครื่องต้นค่ะ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้ค่ะพาชมได้ไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ที่เราเห็นเนี่ยเป็นลักษณะของสัตว์มงคลเขาไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นรูปสัตว์อย่างเดียวแต่เขาทำขึ้นมาเป็นภาชนะใส่สิ่งของ
อื ม
แต่สวยมากเลยเนาะ
สวยด้านหลังก็สวยค่ะอย่างในตู้นี้ก็จะเป็นทองคำที่ทำเป็นเครื่องราชูโภค
สวยสวยมากอะ
ค่ะ
อ่า
คือเครื่องใช้นะคะแต่ว่ามีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กกว่า
ครับ
จำลองมา
ของจริงเป็นการจำลอง
จำลอง
อื
นะคะ
ม
อันนี้เป็น
เป็นเครื่องต้นค่ะ
ตัวนี้เครื่องต้น
ชิ้นบนสุดอะค่ะเขาเรียกว่าจุลมงกุฎ
เอาไว้ใส่หัว
เป็นมวยผม
เป็นมวยผม
อ๋อ
ตรงเนี้ยเรารู้เลยว่ากษัตริย์ในสมัยยาตอนต้นทรงไว้ผมยาว
ผมยาวแล้วมวยผม
อ๋อแล้วก็
มวยใช่ค่ะดังนั้น
ม้วนเป็นจุกขึ้นไป
ราชานุสาวรีย์พระเจ้าอู่ทองก็จะเป็นลักษณะของการสวมจุลมงกุฎแบบ
ครับ
ค่ะ
อืม
นี้
อ๋อ
แล้วก็ที่เห็นชิ้นกลมๆเนี่ยโหคำให้การน่าสลดมากเลยเพราะว่าผู้ร้ายบอกว่าแบ่งไม่ลงตัวเลยหักแบ่ง
ฮะ
นี่คือกลอง
ฮะ
ใช่
สอกลองสอคือเครื่องพัดบ่าพัดไหล่
คือแบ่งกันมาแล้วนี่หักมาแล้ว
ใช่ฉีกหักจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะแต่เขาทำเป็นชิ้นๆที่เราเห็นเนี่ยแหละและข้างๆเนี่ยเขาจะมีห่วงทองเอาไว้สำหรับเกี่ยวกันนะคะเวลาเขาอยู่ตรงหัวไหล่เนี่ยเขาจะสามารถสโลปได้ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยเวลากระชากแรงๆอ่ะก็หลุดออกจากกันใช่ค่ะส่วนอันนี้คือพาหุรัต
เอาไว้ร้อย ปอกแขน
ใส่ต้นแขนใช่ค่ะแล้วก็
ปอกแขนอ๋อ
อืม
ตรงนี้เป็นตรงนาฬิกาข้อมือเขาเรียกว่าทองกรแล้วก็มีธรรมรงค์
อ๋อข้อมือ
ดูของสุภาพบุรุษแล้วก็จะ
อ่
ค่ะ
มาเป็นของสุภาพสตรีบ้าง
า
สวยมากเลยอะ
ชิ้นที่เห็นด้านบนนะคะ
จริงสวยมาก
อ่าค่ะ
ชิ้นนั้นคือสุพรรณมาลาหรือสุวรรณมาลา
คืออะไรอะคะ
ใช้ทองเนี่ยถักเป็นเส้นนะคะดึงเป็นเส้นก่อนแล้วเอามาถัก
แล้วเอาไว้ใช้ยังไง
เอาไว้ใส่
ครอบ
อ๋อ
หัว
ศีรษะเลยค่ะ
ครอบครอบศีรษะอ๋อ
ค่ะ
เขาเก่งกันมากเลยนะเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ
อื ม
มันยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะคุณแม่เนาะ
ถูกต้องค่ะ
เขาเก่งแบบ
วิจิตรมาก
ธรรมชาติ
มันต้อง handmade จริงๆอ่ะ
ประเมินค่าไม่ได้
เวลาเราดูละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องใหญ่ๆอ่ะเช่นตำนานสมเด็จพระนเรศวรใช่
อ่าพระนเรศวร อ่
อ่
ไหมคะเรื่อง
า
า
สุริโยไทยอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะต้องเห็นเครื่องราชกกุธภัณฑ์
เห็นเห็นนะได้
แต่ทีนี้ในเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของตู้เนี้ยก็จะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนกับใช้งานจริงทั่วไปนะคะ
อืม
อ๋อ
ก็จะประกอบไปด้วยฉัตรสองฝั่งของตู้เนี่ยเราเรียกวานวิชนีนะคะแล้วก็จะมีพระเต้าทิศสุโนทกแล้วก็ฉลองพระบาท
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นตู้อะไรคะ
แหวนอย่างเดียวเลยค่ะ
แหวนอย่างเดียว
หกร้อยกว่าวง
แหวนอย่างเดียว
คือเยอะมา
โอ้โห
ก
เวลาผมพาเพื่อนมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ผมจะชอบมาชี้ให้ดูของประหลาดในตู้นี้
ไหนคะ
ตัวนี้คืออะไรครับพี่ตะบุญ
คือมันจะมีแผ่นทองที่ทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆแต่มัน
เพื่อไหนคะ
ค่ะ
จะมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งที่ไม่มีทางเจอในบ้านเราแน่ๆอูฐแล้วเป็นอูฐหนอกเดียว
นั่นก็คือ คือไหนอะ
ไหนคุณแม่
ด้วยคือถ้ามันอยู่แถวอินเดียแถวอะไรเงี้ยมันจะเป็นอูฐสองหนอกใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อูฐหนอกเดียวอ่ะมันเป็นอูฐอาหรับ
มันมีคำให้การหลายๆฉบับที่มีการอ้างเรื่องเกี่ยวกับอูฐเราก็สามารถยืนยันได้ว่า
อืม
ในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยคนกรุงศรีอยุธยาบางคนรู้จักอูฐ
อ่า
แต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนรู้จักอูฐ
อืม
เพราะเคยเห็นหุ่นที่ขี่เข้ามา
ใช่ค่ะดังนั้นอูฐตัวนี้ทำให้เรารู้ว่าณวันนั้นมีชาวต่างชาติเข้ามาใน
อ่า
อยุธยาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแล้ว
เป็นยานพาหนะ
อืม นี่ก็คือบรรยากาศภายในอาคารเครื่องทองอยุธยานะครับเครื่องทองจากกรุวัดราชบูรณะครับจะมีทั้งส่วนที่เป็นเครื่องราชูปโภคสิ่งที่ทำจำลองแทนเครื่องใช้ของพระมหากษัตริย์นอกจากนี้ยังมีส่วนที่เป็นประณีตศิลป์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นทองที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆแผ่นทองที่มีจารึกหรือว่าแผ่นทองที่สลักภาพพระพุทธรูปต้นไม้เงินต้นไม้ทองรวมไปถึงจิตรกรรมที่ประณีตนะครับซึ่งมีการจำลองออกมาจากกรุวัดราชบูรณะครับ ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งห้องที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์จริงๆเลยนะของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาอาคารเครื่องทองแห่งนี้นะฮะก็คือห้องที่เป็นการจำลองกรุ
ค่ะ
กรุ
นะครับมีจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็มีพระปรางจำลอง
คือพระปรางองค์นี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ร้ายอ่ะตอนที่เขาโจรกรรมขุดกรุลงมาเนี่ยเขาโรยตัวลงมา
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เขาทำลายชิ้นแรกก็คือพระปรางองค์นี้
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เราก็เลยสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยน่าจะเป็นแกนดิน
อ่
แล้วก็หุ้ม
อืม
า
ด้วยทองคำ ดังนั้นหลังจากที่ผู้ร้ายโรยตัวลงมาแล้วเขาก็ฉีกทองอะค่ะนะคนนั้นได้เท่าไหร่คนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเหลือมาไม่ครบปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อ๋อ
สมเด็จพระพันปีหลวงท่านเสด็จมาทอดพระเนตร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกระแสพระราชสนนีให้ทำแกนขึ้นมาใหม่
อืม
โดยกองสถาปัตยกรรมเนี่ยวัดขนาดชิ้นทองที่เรายึดจากผู้ร้ายได้แล้วก็ไปทำแกนไม้มาแล้วก็ประกอบให้เป็นรูปทรง
อืม scale up ขึ้นมาจากชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่เราเจอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะจำได้ไหมบุญรอดที่เราขึ้นไปแล้วก็วิดีโอคอลลงมาหาข้างล่าง
จำได้ค่ะ ใช่
อ๋
ค่ะ
นะครับเมื่ออี
อ
พี ที่แล้ว
เขาก็จะทำเป็นตะแกรงตะแกรงแล้วเราก็ส่องลงไปจริงๆแล้วอันนั้นน่ะคือกรุชั้นที่หนึ่งตอนที่ผู้ร้ายเปิดเนี่ยห้องเล็กนิดเดียวเองคือ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
กว้างเมตรสี่สิบคูณเมตรสี่สิบแล้วก็สูงประมาณเมตรห้าสิบเท่าพี่เนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาได้ของไปอุปกรณ์ในการที่เขางัดแงะเนี่ย มันตก แล้วก็พื้นมันมีเสียงก้องเขาก็เดาว่ามันน่าจะมีห้องกรุอีก
อืม
อีกห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะดังนั้นผู้ร้ายทำไงเจาะสิคะ
อีกห้อง
เจาะ
เจาะ
เจาะนี่คือช่องที่เขาเจาะค่ะนี่เห็นไหมดังนั้นอันนี้เป็นฝ้าเพดานของกรุชั้นที่สองแต่เป็นพื้นของกรุชั้นที่หนึ่งทีนี้พอผู้ร้ายโรยตัวลงมาเนี่ย
อ๋อถึงก็ว่า
อ่าฮะ
กรุชั้นที่สองคือที่เราเห็นตรงนี้คือกรุชั้นที่สอง
อืม
ปรากฏว่าเต็มไปด้วยเครื่องทองทีนี้พอเอาของขึ้นมาจนหมดสิ่งที่เจอคือจิตรกรรมฝาผนังภาพจิตรกรรมที่ณวันนั้นอยากให้นักท่องเที่ยวดูวันนี้เรามาเห็นด้วยตาเปล่าใกล้ๆตรงนี้เลยก็เป็นการอธิบายเล่าเรื่องเกี่ยวกับพุทธ
อืม
พุทธประวัติ
ศาสนาเป็นหลัก
ครับ
ด้วยความที่กรมศิลปากรเองเนี่ยณวันนั้นเรายังสงสัยว่าเอ้ยยังไม่เจอพื้นดินเลยจะมีช่องกรุอีกไหมก็เลยใช้วิธีการเจาะเจาะพื้นของชั้นที่สองแล้วเราก็เจอกรุชั้นที่สาม
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้อันเนี้ยเราจำลองเพื่อให้เห็นว่าในห้องของกรุชั้นที่สามเนี่ยเรามีครอบที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุก็ทำให้เห็นเป็นตัวครอบเลยเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ถามว่าครอบตรงนี้ของจริงอยู่ไหนอยู่นี่เลย
อ่ากำลังจะ
ไหนคะ
อ๋อคืออันนี้เหรอ
ถามเลยคือ
ใช่ค่ะเป็นครอบเนี่ยค่ะครอบเป็นชั้นๆเหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกเลย
อ๋อ ก็คือข้อแบบเหมือน
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นสำริดหรือเป็นเงินเนี่ยครับ
ชิ้นแรกใช่ไหมคะชิ้นแรกเนี่ยเป็นเหล็ก
เป็นเล็ก
สนิมแดงนะคะแล้วก็เป็นชินเป็นสำริดเป็นเงินแล้วก็
โอ้ อ่า
เป็นทอง
ชั้นที่ห้าเนี่ยเป็นทรงเจดีย์ทองคำ
อ๋
อืม
นะคะเปิดชั้นที่ห้าเปิดเจดีย์กับฐานเนี่ยยกขึ้นมาเราพบโบราณวัตถุเซตนี้อยู่ในเจดีย์
อ
โอ้สวยมาก
จารึกแผ่นทองคำ
นะคะซึ่งเราสันนิษฐานว่าเป็นการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
สวยมาก
ตั้งแต่ต้นเราเห็นเครื่องทองเครื่องทองเครื่องทองแบบฉ่ำมาก
ค่ะครับ
ใช่ใช่
นะครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
ข้างหน้าของเรายังมีตู้จัดแสดงเครื่องเงินด้วย
อ่า
แปลว่ามีทั้งเงินแล้วก็ทองที่เป็นเครื่องอุทิศใช่ไหมครับพี่วลี
ใช่ค่ะนอกจากเงินทองแล้วก็ยังมีในส่วนของโลหะอย่างอื่น
อ่า
นะคะอย่างอย่าง
ทองเหลืองเหรอ
มีสำริดมีเหล็กมีชินอย่างเงี้ยซึ่งณวันนั้นเนี่ยวัสดุพวกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นของที่ในสมัยอยุธยาเนี่ยหาได้แล้วก็ช่างเนี่ยก็มีความชำนาญในการผลิตนะคะ
อืม ครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่แผนผังหรือว่าโมเดลของวัดราชบูรณะซึ่งก็คือวัดที่เราเจอเครื่องทองเครื่องเงินเครื่องอุทิศต่างๆที่เราได้ไปชมกันมาตลอดนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะโมเดลที่เห็นเนี่ยเราไม่ได้เน้นให้ดูความเป็นวัดราชบูรณะวัดเดียวแต่เรามองให้เห็นว่าทุกคนเนี่ยถ้ารู้ว่าโมเดลแบบนี้หน้าตาแบบนี้สามารถอธิบายความเป็นอยุธยาต้นได้ทั้งหมดเขาเรียกว่าผังตามแนวแกนตะวันออกตะวันตก
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้แล้วเรามาเที่ยวอยุธยาทั้งทีเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นอยุธยาต้นเราก็ไปหาตรงกลางให้เจอ
พระ
ตรงกลาง
เขาเรียกว่าประธาน
บาง
ครับปะ
ของวัดเขาเรียกว่าเจดีย์ทรงปรางใช่ไหมคะหรือพระปรางเราสังเกตตรงประตูให้ดีๆค่ะ
ค่ะ
อ่ามี
ได้ข่าวว่าขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะหนูขึ้นแล้ว
บุญรอดบุญรอดเลย
พี่บุญรอดไป
ตรงปรางเนี่ยจะมีประตูหลอกที่เราเรียกว่าซุ้มจรนังที่ประดิษฐานพระพุทธรูปจากองค์ปรางเนี่ยจะมีตัวอาคารยื่นออกจากปรางออกมาเราเรียกว่า
ค่ะ
อ๋อ
มุกนะคะถ้าเรียกเต็มๆก็คือมุกสันมีมุกสันยื่นออกมาแบบนี้นี่คืออยุธยาต้นแต่ถ้ายาปลายปุ๊บ อ้เจ้ามุกตรงนี้จะหายไป
จะไม่มีมุกแล้ว
ถ้าเจ้ามุกกระสันยื่นไปด้านไหนด้านนั้นคือตะวันออกค่ะดังนั้นด้านหน้าคือวิหาร
ค่ะ อ๋อ อ่าฮะ
ด้านหลังคือพระอุโบสถจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือถ้าเราเดินรอบจริงๆนะคะจะมีเจดีย์องค์หนึ่งที่เป็นลักษณะของการอธิบายกลิ่นอายของความเป็นสุโขทัยนั่นคือเจดีย์องค์นี้ค่ะนี่คือเจดีย์ช้างล้อมค่ะ
ค่ะ อ่า
เจดีย์หมายเลขสี่
มันทำให้เราอธิบายต่อเนื่องได้ว่าเจ้าสามพระยาโปรดให้สถาปนาวัดราชบูรณะจากนั้นก็ไปสถาปนาวัดมเหยงซึ่งประธานของวัดคือเจดีย์ช้างล้อม
อื
อ๋อ
นะคะ
ม
อันนี้ก็คือความเชื่อมโยงระหว่างโบราณสถาน
อ่ะงั้นถึงเวลาควิสเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไปเที่ยววัดราชบูรณะกันมา อี พี ที่แล้วนะฮะบุญรอดครับพระวิหารหลวงคืออันไหนนะครับ
ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมฮะ
ได้เลย
อันนี้ค่ะไม่ใช่
ไม่ไม่อันนี้คืออิฐที่อยู่ด้านหลัง
อ๋อ คืออยากเล่าตำนานอันนี้ค่ะ
อ่าอันไหนคือพระอุโบสถครับ
ด้านหลังค่ะด้านหลังบนค่ะ
อ่าอุโบสถอยู่ด้านหลังนั่น่เองนะครับแล้วก็เจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรง
ใช พระบาค่ะ
พระปรางนั่นเองโอเคถือว่าสอบผ่านนะครับอ่าต่อไปนะครับเรามาดูทีมวีลแชร์ของเราบ้างฟ้าครับอยากทราบว่าทางเดินที่มีหลังคาคลุมอยู่รอบเจดีย์ประธานเรียกชื่อว่าอะไรครับ
ค่ะ
ระเบียงโค้ดค่ะ
ถูกต้องอ่า
ไม่ใช่ ทางม้าลาย
ทางม้าลายอะไรมีหลังคาคลุม
ไม่มี
ทางม้าลายไหนมีหลังคาคลุม <laughs> ฝ้ายเราจะรู้ได้ยังไงว่าทิศไหนเป็นทิศตะวันออก
อ่า
เพราะว่าตรงพระปรางจะมีจะมีมุก
เปิด Google
เอ
ค่ะมีมุกข้างห
อ่า
อ
น้าว่าเป็นตะวันออก
อ่าโอเคเลยถือว่าเอาล่ะถือว่าโดยรวมไม่เป็นไรนะฮะถือว่าทีมนี้สอบผ่
เก่งมาก
เย้
าน ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ตอบไม่ได้นะครับย้อนกลับไปดู
ค่ะ
อี พี ที่แล้วครับผม
ใช่ค่ะบัมวิวค่ะ
คือทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือเครื่องทองเครื่องเงินแล้วก็สิ่งของมีค่าต่างๆจากกรุวัดราชบูรณะใช่ไหมครับพี่วลีแต่ว่า
ค่ะ ใช่
นี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เคยอยู่ในกรุวัดราชบูรณะจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเราสามารถทวงคืนจากการโจรกรรมมาได้เป็นเพียงส่วนน้อยมากๆเท่านั้น
ค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถยึดของกลางแล้วก็มีการขุดแต่งทางด้านงานโบราณคดีแล้วก็นำกลับมาเราจะมีในส่วนของนิทรรศการที่เป็นวิดีทัศน์เล่าเรื่องเกี่ยวกับการโจรกรรมกรุวัดราชบูรณะหนังสือพิมพ์ที่มีการพาดหัวข่าวไว้ในสมัยนั้นนะคะ
ครับ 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 งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงนะครับว่าในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่คือพาดหัวข่าวในสมัยนั้น
ค่ะ คือเหตุการณ์ของกรุวัดราชบูรณะแตกเนี่ยจะอยู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองพันห้าร้อย ต้องบอกก่อนว่าการที่ผู้ร้ายโจรกรรมครั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เขาจริงๆก็คือการโจรกรรมพระพุทธรูป
ครับ
แต่ว่าการที่เขาลงไปแล้วก็เจาะได้ชั้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยแล้วมันเกิดเสียงที่มันสะท้อนขึ้นมาเนี่ยทำให้เขารู้ว่ามันมีกรุชั้นที่สองแล้วก็เจาะแค่พอดีตัวแล้วก็โรยตัวลงไปในกรุชั้นที่สองทำให้เขาเจอเครื่องทอง
อืม
อืม
แล้วในการที่เขาเจอเครื่องทองเนี่ยในวันนั้นน่ะตำรวจก็เริ่มจับแล้วนะคะจับตั้งแต่
ค่ะ
อืม
วันที่ยี่สิบเจ็ดเลยแต่ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ย
ชุลมุน
กับ ใช่ค่ะชุลมุนแล้วก็กว่าที่ทางตำรวจเองจะแจ้งกรมศิลปากรเองกว่าจังหวัดเองจะเข้ามาควบคุมเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควร
อ่า ค่ะ
ครับ
อืม
เกิดเหตุก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแต่บางทีข่าวออกเนี่ยสามสิบแล้วสามสิบกันยายนนะคะ
อ๋อ ก็คือสามสิบกันยาบน
ใช่ค่ะดังนั้นตรงนี้มันทำให้เรารู้ว่าข่าวเนี่ยไม่ได้สดนะคะ
เราจะเห็นแบบความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนิดหน่อยเช่นพาดหัววันที่ ยี่สิบเก้า กันยาบอกว่าเป็นกรุคุณหลวงพระง่ว
ถูกต้องค่ะ
อ่าก็คือเป็นพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งไป
เราเองเนี่ยต้องขอบคุณข้อมูลสำคัญนะคืออดีตรองอธิบดีกรมศิลปากรท่านกิตติโกสัยที่ท่านเขียนบันทึก
ค่ะ
ครับ
เอาไว้ที่ค่อนข้างที่จะละเอียดได้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ย
อ่า
ค่ะ
แล้วก็สามารถมาทำข้อมูลในการจัดแสดงเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะ
ครับ
อืม
ครบถ้วน
อื
นะคะ
มแต่นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของกรุวัดราชบูรณะนะครับก็จะเห็นว่านี่คือสมบัตินะครับของพวกเราทุกคนนะครับที่มีค่าจริงๆแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าโบราณวัตถุเนี่ยเพียงหนึ่งชิ้นนะครับสามารถเล่าเรื่องราวแล้วก็ให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้มากมายนะครับขอบคุณทั้งพี่วลีนะครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ และวันนี้สนุกสนานมากเลยนะครับเต็มอิ่มมากตอนเช้าไปวัดราชบูรณะแล้วก็ได้มาชมเครื่องทองจากกรุวัดราชบูรณะที่พิพิธภัณฑสถานชาติเจ้าสามพระยาด้วยวันนี้ขอบคุณนะครับฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้า
ขอบคุณค่ะ
เย้ มีของที่ระลึกมามอบให้ด้วยนะครับในถุงผ้าที่ระลึก แปดสิบแปด ปียาดมตราโป๊ยเซียนนะครับมอบให้ด้วยนะครับและลำดับต่อไปนะครับฟ้านักกีฬาเคอร์ลิงคนพิการทีมชาติไทยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสุดท้ายนะครับบุญรอดวันนี้รอดแล้ว
ขอบคุณนะคะ
มอบให้ตรงนี้เลยนะครับและวันนี้นะครับ Koon O'Clock และเพื่อนๆทั้งสามคนต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับถ้าจะพาคนพิการผู้สูงอายุคนที่ใช้วีลแชร์มาเที่ยวมาเที่ยวกันได้ที่จังหวัด
อยุธยา
อยุธยานะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะทุกคน
Koon O'Clock อี พี หน้าครับจะไปกันที่วัดชัยวัฒนารามวัดสำคัญและวัดที่สวยที่สุดในสายตาของนักท่องเที่ยวทั่วไปเมื่อมาเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแต่แม้ว่าหลายคนนะครับจะมาที่วัดชัยวัฒนารามหลายครั้งแล้วแต่อาจจะยังไม่รู้ว่าวัดนี้มีสิ่งละอันพันละน้อยตามมุมลับๆที่น่าสนใจและหลายคนไม่เคยสังเกตเห็นอยู่มากมายสัปดาห์หน้าไปชม unseen ของวัดชัยวัฒนารามกันใน Koon O'Clock ครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
นั่งพักค่ะ นั่งพักค่ะ อากาศมันร้อนค่ะ ต้องต้องมีการพักค่ะ
จะเป็นลมกันแล้ววันนี้
ใช้ดมใช้ดีใช้ดีจริง
ดมทีถึงคอ
อันนี้คุณต้องคุณบอกให้พี่มาถ่ายนะไม่เกี่ยวกับพี่นะ